อ่านี่คือร่องรอยการต่อสู้นะครับ ร่องรอยการต่อสู้เดี๋ยวจะล้างผนัง เอาเอาน้ำเนี่ยเอาน้ำที่มัน ท่วมขังเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ เอามันยำมันเนี่ยพอเดี๋ยวนี้ประปาเพิ่นได้ตัดแล้ว เราก็ต้องใช้เซนส์ไอเดียเอาน้ำของเขาเนี่ยล้างก่อนที่จะแห้งเกิดกลาง แล้วถ้าแห้งดีแล้วก็ค่อยเอาน้ำสะอาดล้างอีกทีนึงเป็นสเต็ปงาน นี่เขาเรียกว่าเป็นการ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ส่วน ถุงทรายนี้รักษาไว้ก่อน การยกออกไม่ใช่ปัญหา ปัญหาอยู่ตอนการทำนะจะทำยังไงไม่ไม่ให้น้ำเข้า แต่ตอนยกออกเนี่ยโอ้หมูมาก อย่างช่างทำบ้าน ช่างรื้อกับช่างทำคนละอย่าง ช่างรื้อมันว่าหมู แต่ให้ไปทำมันทำไม่ได้แต่มันบอกว่ารื้อเนี่ยมา เหมือนกันครับ ไม่ใช่ปัญหา เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเอาน้ำเขาล้างแล้วก็ ค่อยวักออกไม่ใช่ปัญหาต้องระดับงานให้ถูก ต้องระดับสำคัญงานให้ถูกหนึ่งสองสามสี่ห้า
ขั้นแรกถ่ายคลิป
เออขั้นแรกต้องถ่ายคลิปไว้ก่อนมีหลักฐานหรอ
ขั้นแรกคือถ่ายคลิป
เพิ่น เพิ่นจำนนกันด้วยหลักฐานนะ ไหนหลักฐานผมมี พูดยังไงก็พูดได้ ถ้ามีหลักฐานนี่เออแม่นแล้ว เออ อ่าเห็นไหมเป็นห้วยเลย จากเป็นสะพานตอนนี้จากเป็นถนนเดี๋ยวนี้กลายเป็นคลองเลย อย่างท่านนายกคึกฤทธิ์ท่านเคยพูดด้วยอ่ะ ไม่ยากไม่ยากอ่ะ ขุดถนนให้เป็นคลองอ่ะ ถมคลองให้เป็นถนนท่านว่า จำเพลงท่านใด มันแก้ปัญหาไม่ใช่เรื่องยาก อุปสรรคมีทางแก้นะ ทุกอย่างต้องมีทางออกอ่าเห็นไหมถ่ายเอาดอกไม้สวยๆก่อนเด้อ ในความทุกข์ยากก็มีความยิ้มแย้มสวยงามได้เหมือนกันนะครับ ดูดอกไม้อันสวยงามไปด้วยนะครับเห็นไหมครับ สวยงามกล้วยไม้ราตรี